พ้อกันอีกแล้วพี่น้อง กับช่างหน่อยช่างแต่ง มื้อนี้มาท่งไฮ่ท่งนาพี่น้อง จะมา DIY พี่น้อง จะมาเฮ็ดโต๊ะเก้าอี้นั่งพักผ่อนในกระท่อมล้านวิวเฮานี่แหละพี่น้อง มา บ่ต้องเว้าหลายยายห่าง ลุยกันเลยพี่น้อง มา เฮ็ดแบบง่ายๆ เก๋ๆ คือเก่าพี่น้อง ตามสไตล์ มื้อนี้ได้ยางรถมาหลายแฮงพี่น้อง มา ใกล้เป็นรูปเป็นร่างแล้วพี่น้อง เก้าอี้นั่งอยู่ฮั้วอยู่สวนอยู่กระท่อมล้านวิวพี่น้อง นั่งชมบรรยากาศชิวๆ ริมสระพี่น้อง ก็จะประมาณนี้แหละพี่น้อง โอ้ แจ๋วเลยพี่น้อง โอ้ แจ๋ว นี่ก็เป็นอีกวิธีการพี่น้อง เฮ็ดที่นั่งเล่นในท่งในนาพี่น้อง งาน DIY พี่น้องเอ้ย งาน DIY บ่มีสูตรตายโตพี่น้อง สามารถ DIY ไป ก็จะว่านี่พี่น้อง หากคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อแบ่งปันเทคนิคดีๆ พี่น้อง แจ๋ว งาน DIY บ่มีสูตรตายโตพี่น้อง